สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม เมื่อนี้ครับมาอัดคลิปอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมเช่นเคยครับ อ่าอาจจะได้ยินเสียงรถล่าแน่เด้อครับท่านผู้ชมเสียงดังแน่ มื้อนี้ออนำโชคก็เอาลูกน้อยนอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เข้าไป ส่องเบิ่งจักคราวย่านตื่นครับ ผมมาเกินหัวม่วนอยู่หน้าบ้านจักคราวก่อนเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับ เป็นเลขดับพ่อฟันแม่นที่ทุกท่านน่าจะรอคอยติดตามคือกันเนาะครับ เพิ่นเอาอยู่มา สองงวดแล้วเด้อครับนี่คืองวดที่สามผมกำลังสิลงให้ เอฟ ซี นี่แหละครับ นี่คือ อ่างวดที่สามสำหรับเลขดับพ่อฟันแม่นเนาะครับสองงวดนั้นเพิ่นเอา หาคู่สี่คู่เอาอยู่หมดครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีหาคู่คือเก่าครับท่านผู้ชมสำหรับเลขดับพ่อฟันแม่นเนาะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณแนวทางตัวเลขพ่อฟันแม่นเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับก็ขอให้สุขๆมั่นๆนำกันเด้อครับ เป็นจั่งใดแน่นอนครับท่านผู้ชมเมื่อคืน พากันลอยกระทงบ่ครับ นี่ก็เป็นอ่างลอยกระทงว่าจะลอย ได้หรือบ่ได้เนาะครับเมื่อคืนก็ไปลอยกระทงนำกัน บ่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี หรอกครับมันมืดแรงงานเขาเจ้าก็บ่ได้จัดเนาะครับ ช่วงนี้ไว้อาลัยเนาะครับท่านผู้ชม เลย บ่มีงานแสงสีไฟสว่างแน่ นี่แหละครับ จักหน่อยครับปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชมอีกบ่โดน ลมหนาวเริ่มมาแล้ว แต่บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะครับท่านผู้ชมสงสัยมันสิหนาว เลาะๆกลางเดือนบ่ครับหรือว่าเดือนหน้า ตอนนี้ก็ยังบ่รู้คือกันเนาะครับ บรรยากาศก็เริ่ม เย็นลงเรื่อยๆครับท่านผู้ชมช่วงนี้ แต่ก็ บ่หนาวปานปีก่อนๆครับ ปีก่อนๆนี่คือหนาวสุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ เป็นทางโค้งนะครับท่านผู้ชม อยู่ติดหนทาง มันก็เลย เสียงดังแน่ครับจักรถอิหยังแน่เนาะครับท่านผู้ชมขออภัยทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ แต่ละเที่ยผมย้าน เอฟ ซี ทางช่องเบื่อเนาะครับว่า คือไปอัดตั้งแต่ หน้าแท้ นี่แหละครับเสียงแต่ละรถก็ได้ ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม เอาเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิพาย่างเข้าไป ในเรือนแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาเกินหัวหม่อนจะเข้าก็บ่อยากเข้าไป อ่าภาคโดนปานใดเนาะครับเดี๋ยวคนน้อยมันสิตื่น แต่จั่งใดก็ ก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขทางในนำกันเนาะครับไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมไปถาม พ่อนำโชคอาการเป็นจั่งใดอัปเดต นี่แหละครับอยู่ในบ้าน โอ้ ออมนำโชคกับลูกน้อยนั่งเฝ้ากันอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครับ ออมนำโชคครับผม เป็นไดนอนดีบ่คนน้อย
ดีอยู่แต่ยามวัน
ดีแต่ยามเว็น ยามกลางคืนมาก็คงสิยากแหน่ล่ะครับ พู้นนะครับ นอนแผ่มือขึ้นกำกำกำปั้นเด้เนาะออมนำโชค
ค่ะ
บ่แม่นศูนย์ศูนย์ติเนาะ
ว้าย
เป็นจั่งใดแม่ลูกอ่อนฝันดีบ่
บ่ฝัน
บ่ฝันติ
แม่น
โอ้ ลูกกับแม่น่าคือกันเนาะครับท่านผู้ชม พู้นนะครับ เขาเจ้าก็หรือว่า เอฟ ซี ทางช่อง เพิ่นก็ยังเว้าเลยว่าหน้าคือแม่
บ่คือพ่อ
บ่คือพ่อครับท่านผู้ชม แต่ว่าสูงยาวนี่บ่แน่เนาะ
ผู้ชายสูงอยู่แหล้ว
สูงอยู่แล้ว ถ้าเตี้ยนี่ก็คือได้แม่ครับ <laughs> แม่บ่สูงครับท่านผู้ชม โอ้ นอนอย่างสบาย กว่าสินอนได้ก็มีตัวช่วยครับท่านผู้ชม
อู่
อูเต็นท์นี่ก็มีสองอันครับ นี่ครับหม้องคนน้อยอยู่ แต่ว่าสีชมพูนี่ก็คือ
ของอันอัน
อันอันอยากได้ เห็น เห็นน้องได้แล้วก็อยากได้นำกัน ก็เลยได้สั่งมาสองอันครับ มุ้งกันยุง ยามมื้อคืนมันจั่งได้นอนนำกัน ค่อยบ่ได้ออกมานอนทางนอกจั่งซี้มันเย็นครับกระเบื้องแบบนี้ หน้าหนาวแล้ว มึนตาบ่ล่ะนำโชค
นอนบ่มึนแหล้ว <chuckles>
โอ้ บ่มึนเลย เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ พ่อฝันแม่นครับผม นี่คืองวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดเนาะครับ แปดเก้าแปด แปดเจ็ด บ่มีแปดเจ็ดครับท่านผู้ชม เลขของพ่อฝันแม่นเนาะครับ ดับล่างเอาอยู่ครับ แล้วก็งวดที่ย้อนหลังไปอีก ที่เพิ่นเอาอยู่แรกๆเนาะครับ เพิ่นให้มาสี่คู่ วันที่สิบหกตุลาคมหกสิบแปดครับ เพิ่นดับล่างอยู่ นี่แหละครับ ดับอยู่ไปแล้วสองงวดเนาะ ขอน้ำโชค
ค่ะ
ที่ว่าสุดยอดเนาะ
แม่นค่ะ
เอาอยู่สองงวดนี่ก็บ่ธรรมดาครับ เพิ่งให้ครับ ครับ วันที่สิบหกตุลาคมเอาอยู่ แล้วก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเอาอยู่ มาครับผม งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ทุกท่านรอคอยครับ ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม ย้อนมีแสงเงาแน่เด้อครับท่านผู้ชม ดับล่างพ่อฝันแม่นครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด ดับล่างครับผม แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหก สองเจ็ด ในนี้กะดับล่างก็สิบ่มาครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้า เอฟ ซี มักในนี้กะเบาๆ เพื่อมัน มีเขามีหลุดเอาอยู่แน่บ่อยู่แน่เนาะครับ นี่ก็คือสถิติของพ่อเพิ่นที่ผมเอามาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนี่ครับ มาเทียบให้ทั้งสองแผ่นเลย คือพ่อเพิ่นเอาอยู่ มีสถิติการันตีความมั่นใจของ เอฟ ซี สองงวด ถ้ายังบ่มั่นใจลองงวดนี้เป็นงวดที่สามก็ได้ครับ ทางเทียมันผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังตามกันไหมครับ แนวทางมีเขามีหลุดครับผม หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ เขามาเรื่อยๆก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผม เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมนำโชคครับ ออมนำโชคเลขเล่านี่ที่เริ่มเฮ็ดเมื่อใดคิดว่า
บ่รู้ค่ะ
บ่รู้โอ้หันไปฮอดพุ่นคิดว่าจะเฮ็ดบ่กลับไปอยู่พุ่น
เบิ่งก่อนค่ะ
เบิ่งก่อนถ้าบ่ยากกันบ่
ค่ะ
คิดว่าจะยากอยู่ติ
ฮ้วย ห่าลางเทื่อมันยากเนาะ
ยากติบ่ยากดอกครับ คนยากเอง
ก็เฮ็ดเดะค่ะ
<laughs>
ให้อู๋นำไชยถ่าย
โอ้ อู๋นำไชยจะถ่ายออนำโชคบ่เด้อบาดนี้ ต่อไปใกล้สิผ่านแล้ว แนวทางตัวเลข
อิหยัง
<laughs> เขาเจ้าไปไสหมดมื้อนี้
ไปหาอีปูค่ะ
หาอีปูครับท่านผู้ชม หาอีปูกี่โปม ไปมีแต่ผู้หญิงเนาะมื้อนี้
ค่ะ
ชุดผู้หญิง มื้อนี้เราก็มีหน้าที่อัดคลิปซ่อมเบิ่งคนน้อยครับจักหน่อยอาบน้ำเด้เนาะออนำโชค
ค่ะ
โอ้เฮ็ดคลิปอาบน้ำให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่เป็นจั่งใดเนาะ
ดราม่า
ดราม่าอีกเทื่อละอาบลูกให้คือเป็นอาบจั่งซั้นเอาแนวทางตัวเลขก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ดับล่างพ่อฟันแม่นครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ แปด สาม เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด ครับ เอาท้ายคลิปนี้อวยพรทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ